ชุมชนบ้านแหลม
ชุมชนบ้านแหลม
ชุมชนบ้านแหลมชุมชนบ้านแหลม
ชุมชนบ้านแหลม
บ้านแหลมชนบ้านแหลม
ชุมชนบ้านแหลมบ้านแหลมชนบ้านแหลมจ้า
บ้านแหลมสุพรรณบุรี ครับสวัสดีครับชุมชนบ้านแหลมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ กิจกรรมกิจกรรมหนึ่งจากน้องๆมเกษตรศาสตร์นะครับ เดี๋ยวจะตามผู้รู้ดีกว่าว่าเขามากันเนี่ยมาเพื่ออะไรบ้างนะครับ อันนี้น้องแตงกวาน้องสวัสดีครับ เดี๋ยวน้องจาอยากให้น้องแตงกวาเล่าถึงว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยกิจกรรมที่เรามีทำสองอย่างเนาะทำรูปประคบเนาะกับ
ประคบกับกับถักกระเป๋าผ้า
เออทำไมทำไมเลือกทำไมต้องเลือกกระเป๋าผ้า
อ๋อคือรู้สึกว่ามันน่าจะน้องๆน่าจะได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆด้วยค่ะ
อืม
ประมาณนั้น แล้วก็แบบ <laughs> ก็ดูน่ารักดีแบบถักเองแล้วก็เอาไปใช้เองอะไรประมาณเนี้ย
ของแตงกวานี่เป็นนักศึกษาจากเกษตรศาสตร์บางเขนคณะอะไรนะครับเนี่ย
คณะมนุษยศาสตร์สาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวน
วัตกรรมการท่องเที่ยวนนวัตกรรมนี่คือสิ่งใหม่ๆเนาะใช่ไหมอินโนเวชันประมาณนั้นใช่ไหมนะ ขึ้นมาทีหนึ่งเดี๋ยวอยากให้น้องกวาพาไปดูเห็นรู้สึกว่ามีคนอยู่คนแล้วเนาะที่เขาทำได้คนไหนน้องกวาคนไหนเอ่ย
น้องฟิตนี่
น้องน้องพิตตี้น้องพิตตี้จ๋าสวัสดีจ้าโอ้ยสวยเลยสวยเลย อยากอยากให้โชว์ฝีมือตัวเอง
นี่ค่ะทุกคน
อ่า อันนี้เรียกว่าเป่ากระเป๋าอะไรจ๊ะ
กระเป๋า
เป๋าอะไร
กระเป๋าผ้า นะคะกระเป๋าผ้าทำเอง handmade เลยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นลายลายลายผ้าขาวม้าบางประมาณเงี้ย เป็นเป็นไงฮะมันได้ทำกระเป๋าผ้าเนี่ยแล้วมันได้อะไรบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่ามันก็ฝึกให้เราใจเย็นด้วยนะคะ เหมือนกลับมาอยู่กับตัวเองมาค่อยๆนั่งผูกแล้วเราก็จะได้ผลงานที่สวยงามแบบนี้ออกมาค่ะ ก็เป็นการลดโลกร้อนด้วย
อ่านี่คือตบท้ายด้วยโลก โอเคเลยทุกวันนี้เขาก็ลดขยะขึ้นมาที
ค่ะ ก็คือไปเดินไปตรงไหนไม่มีใครเหมือนเราแน่นอนมั่นใจได้เลย
เพราะมันเป็นกระเป๋าใบเดียวที่เราทำด้วยตัวเอง
ยูนิคสุดๆเลย
แกจะวางหายเลยแกจะวาง ทีหนึ่งนะภูมิภูมิใจระดับ ให้ให้ให้คะแนนระดับประมาณ
เต็มสิบหนูให้เต็มสิบเอ็ดเลยเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็แบบดีใจมากที่เราทำสำเร็จแล้วก็ได้ของไปใช้
ตัวเองเล่นใหญ่มากเลยนะตัวเอง
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เพื่อนๆเราอยากพูดถึงเพื่อนๆเราบ้างดีกว่าเออ
เออก็อย่างที่เห็นนะคะว่าจริงๆเพื่อนๆตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนได้มองนะคะ แล้วก็ภายใต้แมสที่ใส่อยู่ก็มีรอยยิ้ม แล้วก็อยากจะเห็นว่าผลงานตัวเองเป็นยังไง
ถึงแม้เราจะใส่หน้ากากเข้าหากันแต่ในเบื้องหลังของหน้ากากคือรอยยิ้มของทั้งหมด
รอยยิ้มที่สนุกสนานได้เลย
ครับไหนลองไหนลองชวนเพื่อนคนทุกคนมาคุยกับเรา
เป็นยังไงบ้างคะน้องแนนเดี๋ยว
น้องแนนน้องแนน
คุยกับเขาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
นะ
ความรู้สึกของเรา
ผักอย่างเบาวันเลย
เออสนุกสนานนะคะ ของน้องแนนก็จะเป็นลายอย่างนี้
อ่า มันมีเคล็ดลับอะไรไหมครับน้องน้อง
น้องแนน
น้องแนนมีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับในการผูกไหมว่าเฮ้ยทำยังไงให้
ไม่มีนะคะต้องลองมาเองค่ะ
ใช่
โอ้โห จริงๆนะครับเราเห็นมีมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
ใช่แล้วค่ะ
เขาเขาก้มหน้ารับกรรมหรือว่าก้มหน้าเลย
ตั้งใจผูกอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
อืม ยังไงยังไงนะครับ
ค่อนข้างที่จะนิ้วนิ้วนิ้วอ้วนนิดนึงก็เลยผูกยากแต่ว่าก็ตั้งใจทำเหมือนกัน
อ๋อก็ โอ้เป็นเป็นการฝึกสมาธิมาก
ใช่
นะครับ ดูดูเพื่อนอีกคนคนนี้คนนี้คนนี้น้องเนมอ่า
ค่ะเป็น รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่
เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
คิดว่าทำแล้วเอาไปใช้เองไหมครับอย่างนี้
ใช้ค่ะมิวว่าจะแบบเอาไปแบบไปเดินจตุจักรอะไรเงี้ยไปเดินซื้อของ
เออเพื่อนๆนะ ถ้าไปดูจักนะ ถ้าจำน้องเนมไม่ไม่ได้นะจำกระเป๋านี่ก็ได้แล้วครับว่ามาจากบ้านแหลมนะครับ
วิ่งเราครับวิ่งเราเลย
นี่ไว้ทีหนึ่งอ่าโอเคเก็บภาพบรรยากาศนี่ขึ้นมาเห็นเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเขาเขาตั้ง ตั้งใจทำกันมากเลยเนาะตั้งใจกันมากเลยก็ขอบคุณมากที่มาบ้านแหลม มาบ้านแหลมเราได้อะไรบ้างครับ
ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนของที่นี่จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ได้มาสัมผัสแล้วก็เรียนรู้ไปกับคนในชุมชนจริงๆ
อืมขอบพระคุณมากขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญคุณมา เที่ยวบางปลามาร่องเรือแม่น้ำสุพรรณ นั่งรถชมทุ่งวิถีชาวบ้าน ริมรถอาหารแพโสภาพาสุขใจ